สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมานะครับผมช่างหนุ่มครับ ในคลิปนี้ก็มีงานพ่นกันชนขาวมุก Toyota Fortuner ครับผม เอามาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ชิ้นงานพวกนี้ผมก็ได้ทำพื้นเองด้วยนะครับ มาเริ่มผสมสีขาวก่อนเลยนะครับผม สีขาวจะเป็นสีรองพื้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปพ่นมุกโรยทับหน้าอีกทีหนึ่ง การพ่นสีขาวมุก เป็นการพ่นสี2สีนะครับผม อันแรกจะเป็นสีขาวรองพื้นครับ อัตราส่วนผสมสีของผม คือ ยกไม้คนขึ้นดูครับ <laughs> นี่ครับ ความใสความข้นก็อยู่ตรงลายตัวเลขนี่แหละครับผม ผมก็เคยผสมนะครับ ใช้สูตร 1:2 1:1 1:3 อะไรพวกเนี้ย มันก็ ใช้ไม่ได้ครับ พอไปพ่นจริง มันก็ไม่เหมาะกับงานที่เราพ่น ก็เลยต้อง ผสมไปพ่นไปเรื่อยๆ ก็คือเอาตามความรู้สึกที่มันพอดีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ใช้น้ำยาเช็ดคราบ เช็ดผ้าเหนียว เช็ดเศษฝุ่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นการพ่นสีรอบที่1ครับ พ่นสีรอบที่1เราก็จะกลบบริเวณแถวบริเวณสีรองพื้นก่อนเลยนะครับ เพื่อให้มิดตัวในส่วนนี้ครับผม ถ้ามั่นใจในงานพื้นว่าดีก็สามารถจะพ่นอัดเปียกได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจในกรณีที่กลัวสีจะย่นหรือจะยุบก็ต้องพ่นโปรยๆหน่อยครับ ไม่ต้องอัดเปียกมาก แต่งานนี้ผมมั่นใจอยู่ครับ ว่าไม่ย่นแน่นอน ในการพ่นสีเราก็ควรเริ่มจากขอบก่อนนะครับผม เพราะส่วนขอบ จะเป็นอะไรที่สีโดนยากมากๆครับ ต้องตั้งใจพ่นจริงๆครับผม มีเพื่อนๆหลายคนถามมานะครับว่า ไอ้ผ้าขาวๆที่พันอยู่ตรงด้ามปืนพ่นสีนี่คืออะไร มันคือเทคนิคที่ทำให้พ่นสีง่ายหรือทำให้เม็ดสวยหรืออะไรหรือเปล่าประมาณนี้ครับ <laughs> แต่ที่จริงไม่ใช่เลยนะครับผม ช่างสีหลายคนเข้าใจดีครับ ไอ้เรื่องใช้ผ้าพันคอกาเนี่ย มันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆเลยครับผม เหตุผลเดียวเลยครับผม ป้องกันน้ำที่จะพุ่งออกมาจากสายลมครับ <laughs> ก็คือสายลมบางตัวกับ ตัว copper ที่อยู่กับตูดกา บางตัวมันก็ เข้ากันไม่สนิทก็เกิดรอยรั่วตรงนั้นครับผม เวลาที่เราพ่นสีไปรอยรั่วตรงนั้นบางทีน้ำก็อาจจะกระเด็นออกมาได้ครับ ก็เลยต้องพันเพื่อป้องกันไว้ก่อนครับ ถึงเราจะมีตัวกรองดักน้ำที่ก๊อกลมแล้วนะครับ แต่บางทีมันก็ออกมาครับ ก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อน ตอนนี้ยังเป็นขั้นตอนการพ่นสีขาวรองพื้น ในรอบที่1อยู่นะครับ สองชิ้นนี้คือฝาปิดจุกน้ำฝน ตรงกันชนหน้านะครับผม ฝานี้ก็ พ่นให้มิดไปเที่ยวเดียวก็พอแล้วครับ กะให้กบให้มิดเลย เพราะว่าสีเดิมมันก็เป็นสีขาวอยู่แล้ว ไม่ได้มีสีรองพื้น ตอนนี้มาถึงรอบที่2แล้วนะครับ รอบนี้ก็จะเน้นให้กลบตัวให้มิดสีพื้นเลยนะครับผม แล้วก็พ่นออกห่างบริเวณแผลไปอีก สีรองพื้นขาวผมจะพ่นอยู่3เที่ยวนะครับผม ก็คือที่จริงมันจะมิดตั้งแต่เที่ยวที่2แล้วล่ะครับ พ่นเที่ยวที่3ก็จะเป็นการซ้ำทับหน้าไปอีกทีหนึ่ง คือลักษณะห้องบางทีมันมืดครับ มันมีมุมมีองศาที่มองแล้ว สังเกตแล้วว่าสีมิดตัวดี แต่พอออกไปนอกห้องกลับกลายเป็นว่าสียังกลบสีพื้นไม่ทั่วเลย ต้องนำงานเข้ามาแก้ใหม่ ผมก็เลยป้องกันด้วยการพ่นไปอีกเที่ยวหนึ่งครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ทำงานด้วยครับ ถ้ามีแสงสว่างเพียงพอ ก็อาจจะมองเห็นแล้วเคลียร์ตรงนั้นก็จบได้เลย แต่ตรงนี้ผมก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วครับ ดูอะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้วล่ะครับ ในห้องพ่น พอวันรุ่งขึ้นรอสีให้แห้ง เอารถออกไปนอกห้องพ่นครับ ไปดูกลางแจ้ง โอ้โห รอยสีพื้นที่พ่นไว้ ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยครับ เป็นดวงเป็นดวงเลยครับ อย่างกับลายตุ๊กแกเลยครับผม นั่นแหละครับ ผมก็เลยต้องพ่นซ้ำไปในเที่ยวที่ 3 เพื่อความมั่นใจ หลังจากทำลักษณะนี้แล้วก็ผลงานก็ดีขึ้นครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการพ่นสีขาวรองพื้นในเที่ยวที่ 2 นะครับผม ในการผสมสีเที่ยวที่ 1 กับเที่ยวที่ 2 ผมจะผสมในอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับผม แต่ในเที่ยวที่ 3 ผมจะใส่ทินเนอร์เจือจางให้ใสขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ในการพ่นสีขาวมุก ถ้าจะให้ออกมาสวยนะครับผม ขั้นตอนการพ่นสีขาวรองพื้น จำเป็นต้องทำให้เม็ดสีขาวเรียบเนียนนะครับผม ถ้าเกิดพ่นสีขาวรองพื้นมีลักษณะเม็ดหยาบหรือเป็นเม็ดสักๆเหมือนหนังคางคก พอถึงขั้นตอนโรยสีมุก จะทำให้หน้างานมีความเม็ดไม่สวยเลยนะครับ เม็ดก็จะฟ้องขึ้นมาแบบประมาณว่าเม็ดสีไม่ละเอียดเป็นเม็ดกลมๆเหมือนหนังคางคกครับ ไปไปมามาสีมุกที่โรยทับไปอาจจะลายได้เลยนะครับ ก็คือการจะพ่นสีมุกให้เนียนไม่ให้ลาย นี่แหละครับปัจจัยสำคัญ พื้นสีขาวต้องเรียบเนียนครับผม อย่าให้สากหรืออย่าให้เม็ดหยาบเด็ดขาดเลยครับในส่วนปลายกันชนท่อนบนจะไม่ได้พ่นสีขาวรองพื้นไปนะครับผม ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าสีอาจจะไม่เหมือนได้ครับ เป็นการลักษณะปัดสีครับผม สีขาวมุกก็เป็นปัญหาหนึ่งครับ ที่เฉดสีจะเหมือนกันยากมากครับผม ถ้าพ่นชนชิ้นงาน เวลาประกอบเทียบเข้ากันแล้ว ส่วนมากถ้าพ่นชนชิ้นงาน ถ้าไม่ดำก็ขาวครับ บางทีช่างผสมก็ผสมออกมาแผ่นเพจสีก็ดูเหมือนนะครับ แต่เวลาช่างพ่นเอามาพ่นกับไล่เฉดสีไม่เท่ากัน ก็ทำให้ไม่เหมือนได้ครับผม อันนี้เป็นเที่ยวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย อ๋อ เที่ยวที่3แล้วครับ ตอนนี้เป็นการพ่นสีขาวรองพื้นมุก เที่ยวที่3ครับผม ดูนะครับ นี่สีนะครับ ยังมีความเงาเลย คือสียังไม่เซ็ตตัวครับผม เพิ่งจะพ่นเสร็จใหม่ๆ นี่ครับ ถ้าสีเซ็ตตัวก็จะด้านๆลงมาหน่อยประมาณนี้ครับ แต่สีขาวเวลาสีเซ็ตตัวแล้วก็จะมีความเงาความวาวอยู่นิดนึงนะครับ ไม่เหมือนพวกสีตระกูลบลอนนะครับผม ถ้าพวกสีตระกูลบลอน เวลาพ่นเสร็จ ถ้าสีเซ็ตตัวมาสีจะออกด้านๆเลยนะครับ จะไม่มีความเงาเลย หลังจากจบรอบที่3ก็ เราก็จะไปผสมสีมุก มาพ่นทับหน้ากันนะครับผม ในระหว่างที่เราไปล้างกา แล้วก็ไปผสมสีมุกเพื่อจะมาพ่น งานตรงนี้ก็จะเซ็ตตัวพอดีเลยครับ ก็มาต่อได้เลย เราก็คือไม่ต้องรอแล้วครับ ในช่วงที่เรารอแล้วก็คือขั้นตอนการไปผสมสี เตรียมสีมาพ่นประมาณนี้ครับ ผมจะไม่ได้มานั่งนับเวลา 10 นาที 15 นาทีอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็คือหลังจากที่เราพ่นสีเสร็จ เราก็ไปล้างกาทำความสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วเราก็ผสมสีมุก ผสมสีเสร็จก็เอามุกนั้นน่ะ มาพ่นทับได้เลยครับ เพราะว่าช่วงเวลานั้นมันก็ สักพักหนึ่งแล้วครับ สีก็เซ็ตตัวดีแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องเวลาผมจึงไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้นะครับผม เพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนหลายคนเลยแหละครับ ที่เป็นแบบมือใหม่ที่ยังหัดทำสีที่ด้วยตัวเองที่บ้านอยู่นะครับ ก็จะถามว่า ช่างครับ เวลาเราจะพ่นทับหน้า เราจะพักกี่นาที ถึงจะทับหน้าได้อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยจับเวลา ผมจะ ดูจากการสังเกตเนื้องานเอาครับ ในความรู้ของผมก็คือสีเซตตัวคืออะไรก็คือสีเซตตัวก็จะประมาณว่า สีจะออกด้านๆแล้วมือเราสัมผัสสีไม่ติดมือก็คือนั่นแหละครับ สีเซตตัวของผม มาถึงขั้นตอนสีมุกแล้วนะครับ คุณผู้ชมดูสีมุกนะครับ นี่ยังไม่ได้ผสมทินเนอร์นะครับผม ดูครับ จะไม่มีเนื้อเลยนะครับ สีมุก และนี่ครับก็คือเหตุผลว่าทำไมไม่พ่นในรอบเดียวให้จบไปเลยขาวมุก ก็คือนี่แหละครับ ขนาดยังไม่ได้ผสมทินเนอร์เลย ยังไม่กลบตัวเลยครับผม ถ้าเกิดเอาไปพ่นนี้ ไม่กลบเนื้องานอย่างแน่นอนเลยครับ ดูนะครับ เหมือนไม่มีสีเลยใช่ไหมครับ ใสไปนิดนึงผมก็เติมเนี่ยครับ ผมก็จะยกดูคนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สังเกตเอา เห็นไหมครับมันก็ไม่มีเนื้อเหมือนเดิมแต่ดูจาก ปากกระป๋องแล้วก็มองว่าเป็นสีขุ่นๆใช่ไหมครับมีเม็ดมุกลอยอยู่ ดูครับไม้ใสปิ้งเลย ก่อนจะเทใส่กาทุกครั้งก็ต้องกรองเศษฝุ่นก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ สีมุก ผมจะพ่นอยู่2เที่ยวนะครับผม พ่นลักษณะเกือบจะเปียกเลยแหละครับ บางทีก็อาจจะมีเที่ยวที่3ลักษณะก็จะเป็นการโปรยโรยทับหน้าบางๆถ้าเป็นงานชิ้นเล็กๆก็จะพ่น2เที่ยวก็พอถ้าเป็นชิ้นงานชิ้นใหญ่ๆก็จะมีเที่ยวที่3เพื่อจะโปรยหน้าเพื่อปรับหน้า พอเราลงสีมุกทับหน้าไปหน้างานก็จะมีความแบบมีมิติขึ้นมาครับ มีเม็ดมุกระยิบระยับขึ้นมาจาก ขาวธรรมดาเรียบๆก็จะมีมิติขึ้นมาเลยครับ จะสว่างเม็ดมุกออร่าขึ้นมาทันทีเลยครับผม อันนี้ผมพ่นเปียกเลยนะครับผม เพื่อนๆคุณผู้ชมมีเทคนิคดีๆในการพ่นสีขาวมุก ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมบางที ของผมก็ อาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆเท่าไหร่เพราะว่าการทำงานแต่ละคน ก็ไม่ค่อยเหมือนกันครับ หลายคนหลายครูบาอาจารย์ คือสูตรเทคนิคที่ผมใช้ผมก็ ใช้เองปรับเองไปเรื่อยๆครับบางทีก็หาตำราจาก YouTube หรือการจากถามเพื่อนๆร่วมงานว่ามีอะไรยังไงก็เอามาปรับใช้ครับผม ผมก็ลองมาหลายวิธีแล้วครับ ทั้งพ่นโปรยหน้าบางๆ โปรยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย จนมาจบที่ตรงนี้ครับคือดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ ก็คือพ่นเปียก2เที่ยวเลยครับ ถ้าจะมีเที่ยวที่3ก็จะทำเหมือนลักษณะ พ่นสีจริงครับก็คือผสมทินเนอร์ละลายเข้าไปอีกแล้วก็ มาโปรยใช้ลมเบาๆใช้ละอองโปรยออกมาเบาๆ เพื่อจะ เกลี่ยชิ้นงานให้ทั่วๆแล้วก็เป็นการปรับ แล้วก็เรียงเม็ดมุกอะไรประมาณนี้ครับ ขณะที่เราพ่นเราก็สังเกตดูไปครับผมว่าเม็ดมุกที่เราพ่นลงไปนั้นน่ะ มีลายเป็นจ้ำๆไหมถ้าเกิดว่าลายจะเป็นการลักษณะที่เราผสมสีมุกข้นเกินไปนะครับ ถ้าผสมข้นเกินไปจะทำให้มุกที่พ่นออกมา เป็นจ้ำๆเป็นลักษณะ ลายๆครับผม จะไม่เนียนสวยนะครับแต่ว่าถ้าผสมสีมุกใสเกินไป ก็จะไม่ได้เฉดสีสีมุกก็จะเป็นจางๆแล้วก็หน้างานก็จะออกขาวๆมองเห็นทะลุสีพื้นที่เป็นสีขาวครับผม ในส่วนฝาเล็กๆตรงนี้ผมก็จะพ่นอัดไปเที่ยวเดียวก็พอแล้วครับ ชิ้นเล็กๆ มาถึงรอบที่2แล้วครับ การพ่นมุกผมก็จะพ่นให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะครับผม เที่ยวที่1กับเที่ยวที่2จะพ่นเหมือนกันครับ ก็จะเปียกๆหน่อยครับ การพ่นเปียก ก็จะเป็นการทำให้เม็ดสีเรียบเนียนนะครับผม ถ้าพ่นเป็นละออง ก็จะทำให้หน้าสีเราสากไม่เรียบนะครับ แต่ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยชิ้นงานนะครับผม ถ้าเกิดว่าชิ้นงานพื้นดีพื้นแน่น ก็สามารถพ่นเปียกได้ครับอัดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นขอบไม่ย่นครับแต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่มีสีรองพื้นเก่าๆที่พื้นไม่แข็งแรง อันนั้นเราก็จำเป็นต้องพ่นแบบโปรยๆนะครับผม ต่อกันชนหน้าเที่ยวที่2เลยครับ หลังจากเที่ยวนี้ก็เดี๋ยวก็ไปผสมแลกเกอร์มาเคลียร์เลยนะครับ กันชนผมพ่นอยู่2เที่ยวครับผม แต่ผมพ่นในลักษณะที่แบบพ่นเปียกเลยนะครับ แล้วผมก็สังเกตดูว่า เม็ดของมุกไม่ลายแล้วก็มีเฉดสีที่ ตรงกับที่ผสมมาแล้ว ผมก็เลยเคลียร์ได้ครับ งานพ่นกันชนก็จะซอกเยอะๆหน่อยครับใช้เวลานานกว่าพ่นบังโคลนหรือประตูครับผมซึ่งมีลักษณะหน้างานเรียบ กันชนก็จะไล่ซอกเล็กๆเยอะเลยครับ พ่นทั่วยากครับตามขอบต้องเน้นเลย อ้าวไหนบอกพ่นรอบเดียวไง โอ้ขายหน้าตัวเองอีก <laughs> เอาโอเคครับ 2 ก็ 2 อันนี้เป็นแลกเกอร์ที่ผมผสมมาแล้วนะครับผมเป็นสูตร 41 ครับผม ยี่ห้อขอสงวนนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนไปเรื่อยครับมีเซลล์มาแนะนำอะไรก็ยังปรับอยู่ครับผมยังไม่มีตัวที่ลงตัวดีเลยครับ ในตัวแลกเกอร์บางยี่ห้อก็มีความข้น ในบางตัวก็มีความใสในเนื้อของแลกเกอร์นะครับผม ผมจึงไม่สามารถบอกได้เลยครับว่า จะใส่ทินเนอร์ปริมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะว่าที่จริงแล้วสูตร เรื่องผสมสีผสมทินเนอร์ผสมแลกเกอร์สูตรพวกนี้ผมจะ ไม่มีตัวเลขในหัวเลยครับ ในการทำงานผสมสีแต่ละรอบละครั้ง ขึ้นอยู่กับปัจจัยหน้างานล้วนๆเลยครับผม ในบางทีสีที่เราเอามาพ่น ก็อาจจะมีการเจือจางจากเพื่อนๆมาแล้ว หรือว่าถ้าไปซื้อตามร้านที่เขาผสมสี บางร้านก็ใส่กาวไม่เท่ากันก็จะให้ทำให้มีความข้น ของสีไม่เท่ากันถ้าเกิดว่า เราเอามาผสมในทินเนอร์ในสูตรเดียวกัน เราก็จะได้ ความใสความข้นของสีไม่เท่ากันครับเพราะว่าสีมาจากหลายสถานที่ เพราะฉะนั้นในงานพ่น ในสายช่างสีจะรู้กันดีครับจะไม่มีสูตรตายตัวครับผม นอกเสียจากว่า อู่นั้นๆที่นั้นๆจะใช้สียี่ห้อเดียวสูตรเดียวทั้งระบบครับ แบบนั้นสูตรจะตายตัวครับผม เคลียร์ในรอบแรกจบไปแล้วนะครับผม รอแป๊บหนึ่งครับ ก็คือเราจะใช้มือแตะก็ได้นะครับผมใช้ในมือแตะส่วนที่เป็น ขอบกระดาษกาวหรือขอบบริเวณที่ไม่ใช่ชิ้นงานครับที่เราพ่น แลกเกอร์ไปโดนครับผม แล้วก็เอามือแตะๆดูถ้าเกิดว่า แลกเกอร์ไม่ติดมือเยิ้มขึ้นมา ก็คือพ่นทับหน้าต่อไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีน้ำเปียกๆติดมือเป็นลักษณะเหมือนกาวยืดออกมาแบบนั้นอย่าเพิ่งไปทับหน้าเที่ยวต่อไปนะครับ เพราะว่านั่น ถ้าเราทับไปสีนั้นตรงนั้นน่ะจะไหลได้ง่ายๆเลยนะครับ ต้องรอให้หน้าแลกเกอร์เซตตัวหมาดๆนิดนึงนะครับแป๊บเดียวครับไม่นานครับ ถ้าเป็นมือใหม่ก็อย่างที่ผมว่าแหละครับ ให้พ่นแบ่งใส่ฝากระป๋องหรือตรงไหนก็ได้ครับ แบ่งไว้เลย แต่ว่าต้องพ่นในลักษณะเดียวกันกับพ่นชิ้นงานจริงนะครับผม เราจะพ่นตรงนั้นไว้เช็คครับ ก็คือเราจะพ่นไว้เช็คก็คือ การจะต่อเที่ยวรอบต่อไป เราก็จะ เอามือของเราไปแตะในชิ้นที่เราพ่นเผื่อไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าแตะตรงหน้างานตรงนั้นแล้วแลกเกอร์ไม่ติดมือเป็นเส้นใยแมงมุมขึ้นมา ลักษณะมันจะหนึบๆครับ เวลาเอามือแตะ ถ้าหนึบๆเราก็พ่นทับหน้าเที่ยวต่อไปได้ครับผม ถ้ายังเป็นน้ำเหมือนใยแมงมุมยืดออกมาตามมือเรา เราก็รอไปก่อนครับ นี่เป็นวิธีเช็คแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งจับเวลาครับ หรือเพื่อนๆ อาจจะจับเวลาตอนที่ กำลังเช็ค สีแห้งก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้เวลาที่แน่นอน ในขณะที่เพื่อนๆกำลังจะต่อเที่ยวเพื่อนๆก็ จับเวลาดูเที่ยวต่อเที่ยวนั้นๆของเพื่อนๆครับ ว่าใช้เวลากี่นาทีถึงจะทับเที่ยวต่อไปได้ เพราะว่าผมก็เข้าใจนะครับ ในเพื่อนๆคนที่หัดทำสีใหม่ๆ ก็ไม่มีความมั่นใจว่า นานเท่าไหร่ถึงจะซ้อนเที่ยวได้ ถึงจะทับเที่ยวต่อไปได้ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับผม ให้พ่นแยกไว้ต่างหากแล้วก็ใช้นิ้วลองแตะดูครับ แตะดูเรื่อยๆ ก็ยืนเฝ้าอยู่นั่นแหละครับ เฝ้าแตะดูเฝ้าแตะดู แล้วเพื่อนๆก็จับเวลาไปเลยครับ ว่ากี่นาทีสีเพื่อนๆถึงจะเซตตัวแล้วก็สามารถที่จะทับตัวได้ เพื่อนๆก็จดไว้ แล้วเวลาพ่นชิ้นงานชิ้นต่อไปเพื่อนๆก็เอาเวลาเนี้ยไม่ต้องคอยนั่งแตะแล้ว เพื่อนๆก็ เอาเวลาเนี้ยไปเทียบแล้วก็เที่ยวต่อไปก็ทับได้เลยครับ อันนี้เป็นการแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ที่เริ่มหัดพ่นสีนะครับผม ส่วนพี่ๆน้าๆ เพื่อนๆที่ในสายอาชีพช่างสีด้วยกัน เรื่องพวกนี้ ก็จะไม่สำคัญครับ เพราะว่าความรู้สึกเรา สำคัญที่สุดครับ เพราะว่าในการทำงาน สายช่างเขาก็จะไม่ได้มานั่งนับเวลาเที่ยวต่อเที่ยวครับผม จะทำออกมาจากความรู้สึกจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาล้วนๆเลยครับ ตอนนี้เป็นการเคลียร์แลคเกอร์ในรอบที่2อยู่นะครับ กันชนหน้าใช้เวลาเยอะกว่ากันชนหลังครับ เพราะว่าซอกลึกเยอะซะเหลือเกิน พูดผิดซะงั้น โอ้ เพราะว่าซอกเยอะซะเหลือเกิน ในการพ่น2เที่ยว ผมว่าที่จริงมันก็ เหมือนจะเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีการพ่นซ้ำไปซ้ำมา ถึงเราจะพ่น2เที่ยวก็จริงครับ แต่การซ้ำบ่อยๆก็ทำให้ เนื้อแลกเกอร์ที่เคลียร์ไปมีความหนา ผมว่าหนากว่า3เที่ยว4เที่ยวในงานพ่นธรรมดาด้วยแหละครับ เพราะว่าเราซ้ำบ่อย พอซ้ำไปซ้ำมาซ้ำในซอกนี้ แลกเกอร์ก็ไปโดนในส่วนอื่น แล้วก็พ่นซ้ำอยู่อย่างนี้ผมว่าเนี่ยครับ หนาเลยแหละครับ บางทีอาจจะหนากว่าพ่น3รอบด้วยซ้ำ นี่แหละครับ ในงานลักษณะที่เป็นกันชนอย่างนี้ผมก็เลยเคลียร์2เที่ยวก็พอเลยครับผม เรียบร้อยครับ มาดูงานหลังจากพ่นเสร็จนะครับผม หลังจากพ่นสีขาวรองพื้นไป3เที่ยว พ่นสีมุกทับหน้าไป2เที่ยว แล้วก็มาพ่นเคลียร์แลคเกอร์ไปอีก2เที่ยว งานก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับผม เนียนๆเงาๆตึงๆเลยครับ ไม่อยากจะพากอีกแล้วครับคุณผู้ชม ผมจะให้คุณผู้ชมดูกันไปยาวๆเลยนะครับ ตอนท้ายคลิป ยังมีตอนที่ประกอบเสร็จด้วยนะครับผม ติดตามกันนะครับ ผมจะขอพูดจบคลิปไว้ในตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับผม ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีความผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ มีคำติชมแนะนำ มีข้อสงสัยอยากจะถาม คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอด Facebook ส่วนตัวใต้คลิปได้เลยครับผม ถ้าดูแล้วชอบฝากกดติดตามดูผลงานผมต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยครับผม พี่น้องอยากให้ทำคลิปอะไร เชิญคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ชมผลงานไปนะครับผม สวัสดีครับทุกคน